ไม่มีแล้วเพลงอกหัก นักร้องสาวหัวใจเฮปปี้ปลูกต้นรักหนุ่มนอกวงการ หัวใจอยู่ในช่วง in love สุดๆสำหรับนักร้องสาวอิ้งค์ วรันธร เพราะในตอนนี้เธอกำลังปลูกต้นรักอยู่กับแฟนหนุ่มนอกวงการแถมยังเฮปปี้กระชุ่มกระชวยสุดๆ ล่าสุดอิ้งได้ออกมาเผยว่า เป็นความรักที่เรื่อยๆมานานแล้ว เป็นความรักที่ healthy support กันไปกันมาไม่ได้ in love มากมาย ถึงช่วงซ้อมคอนเสิร์ตจะไม่ได้มาส่ง หรือส่งอาหารมาให้แต่เขาก็คอยให้กำลังใจ และเติมเต็มอยู่เสมอมีอะไรที่เครียดก็คุยได้ ส่วนการเปิดตัวยังไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเลยแฟนคลับก็มีคนแซวตลอดเห็นจากเพลงใหม่พบรักกับซีนที่ซบไหล่พระเอกแฟนคลับก็บอกว่าไม่เชื่อว่าจะเปิดตัวเป็นแค่การโปรโมทซึ่งเขาก็เดาถูกว่าเพราะถ้าเป็นตนไม่น่าจะเปิดตัว